ของเราทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องกันฝากครับ คุณแม่มีอะไรฝากบ้างครับ
ก็จะฝากว่าแคมเปญนะคะว่า รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ ที่มาอุดหนุน Sweet Powder หรือเซเว่นสวีทนะคะ ทางเราอะค่ะ นำรายได้ส่วนนี้ไปบริจาคให้
มูลที่ธัญรักษ์ครับ
ธัญลักษณ์นะคะ
ของสมเด็จย่าเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เป็นมูลนิธิเกี่ยวกับผู้หญิงที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ ก็คือจะได้สวยด้วยอึมด้วย แล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับ รับรองครับมีโปรโมชั่นดีๆแน่นอนครับ ทุกกล่องนะครับที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ มีลุ้นโชคครับ คุณอาจจะได้ทองหรืออาจได้ Sweet Powder ไปกินฟรีเลยทีเดียวนะครับ
อืม
แล้วก็นะครับสมาชิกทุกท่านของเรานะครับที่เราแนะนำไปนะครับ บางคนแอบอ้างด้วยนะครับ ว่าเป็นแท้ของเราแล้วก็นำไปขายในทางทุจริตนะครับ
ใช่ ก็ถ้าใครที่ว่าสั่งซื้อนะคะ จากช่องทางที่ว่าของแหม่มโดยตรง หรือว่าจากตัวแทนนะคะ ถ้าเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยสามารถมาสอบถามได้นะคะว่าเป็นตัวแทนของแหม่มจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีการแอบอ้างนะคะ ก็ขอฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยทานของแท้แล้วก็ของดีของคุณภาพทานแล้วเห็นผลนะคะ สินค้า 2 ตัวนี้นะคะ สามารถซื้อได้จากนักธุรกิจดีเน็ตเวิร์กทุกท่านนะคะ หรือถ้าใครที่ต้องการอยากที่จะทำบุญสวยด้วยใจบุญด้วยนะคะ แล้วก็ร่วมลุ้นแคมเปญของเราต่างๆนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแหม่มเองแล้วก็ตัวแทนของแหม่มได้นะคะ รับประกันของแท้มีคุณภาพแล้วก็ส่งตรงถึงท่านอย่างรวดเร็วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ติดตามชมกันที่วิปคลิปวิดีโอในวันที่ 20 นี้ด้วยนะครับ